โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ในแบบ 4king Gangster นะครับนะ แบบคนไทย ซึ่งแบบนี้เป็นแบบที่แบบ มาจากหนังเรื่อง 4king นั่นเองนะ มา ซึ่ง ผมก็ได้ซื้อมีดดายามานะ ใช่เพราะมันราคาพันมันแพงสุด ผมคิดว่ามันน่าจะโคตรสุดแน่นอน ตอนนี้ผมอยู่สถาบันบูรณพลนะช่างกลบูรณพล บุย บุย โอเคเราก็จะไปบุก ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกัน นะ ผมบอกเลยคลิปเนี่ย น้องเพื่อนเรียกน้อง <laughs> ไม่รู้ดิ น้องจะตัดต่อนะครับแล้วไม่ใช่น้องแท้ด้วยเพื่อนเอ้ยน้องไม่รู้เรียกสองแม่งั้นเป็นพ้องเฮ้ยพอ เราก็จะมาแบบ เขาก็จะตัดต่อคลิปนี้นะดูว่าเขาจะตัดต่อได้ดีหรือเปล่า เราจะไปกนกอาชีวะกันนะครับ เพราะว่าในเรื่องโปเกมอน2นี้กนกมันแข่งกับบูใช่ไหมล่ะ ก็จะมาดูกันเลย กนกกนอก กำลังไปครับ ยังไม่รู้สึกเจ็บคอก็ไม่รู้ อุ้ยมัน เฮ้ยเฮลบร เฮ้ย กระโดดเหรอ กระโดดเหรอ เฮ้ย เฮ้ยขา เรือผมบังทุกคน โอ้ย ไม่มีหลายคนเลยแล้วทำไมเน็ตตัวเป็นไรเอา เดี๋ยว เน็ตหรืออะไรเป็น what เดี๋ยวมาซื้อใหม่ผมซื้อหัวตัดดีกว่า หัวตัด ผมคิดว่าถ้าเราไปกันน้อยๆมันดูไม่ค่อย work นะครับเราต้องไปกันหลายๆคนซึ่งกนกเนี่ยแม่ง ว้าวมีหลายคนโอ้โหบุรณพลมีแค่3คนครับ คนน้อยอะ ซึ่ง เฮ้ย ผู้สร้างมันก็มาว่ะแม่งแจมดิเอาไงดีวะ <laughs> ดูเหมือนว่าผู้สร้างเขาจะอยู่ดึกบ้านนะครับดึกบ้านซึ่งประชาชนก็แบบ ตรงนี้บุรณพลไม่มีแค่3คนเองอะคนน่าเศร้า เพราะฉะนั้นเราจะไปเล่นประชาชนกันแล้วกันนะครับนะเพราะว่าแบบ ยังไงอะมีน้อยไง3เฮ้ย มีจำนวน4แต่บูมี3ใช่ไหมเอา2แล้ว เอาไปเลยส่วนใหญ่เขาไปอยู่กนกกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก บูรณพล ไปเพื่อน เราจะไปไหน ไปหากระหนุกนะ เพื่อนน่าจะไปหากระหนุกนะครับผมว่า
Hello เรียนจ้ะ
โอเค อันนี้เพื่อนโอเคเพื่อนผม ทำไมมันดูปิงปิงผมนี่แหละแม่งปิงแน่เลยเน็ตเนี่ย
Wait a minute. Who are you?
เอ้ย ไอ้ ไอ้ไอ้ เก่งมากอ่ะ ฮะฮะฮะเน็ตกูถึงเน็ตกูจะปิงโอ้โห เอาอีกแล้ว เฮ้ย คือตอนเนี้ยผมไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะผมบอกไว้ก่อนนะตอนนี้ผมอยู่บ้านน้องใช่ไหม ใช่ไหม โอเค
ใช่ครับ
น้องผมไม่ใช่น้องแท้ด้วยโอ้มีน้องหลายคนผมมีน้องเป็นล้านอ่ะบอกไว้ก่อน พอ ผมซื้อสปาร์ต้าแล้วกันนะครับ เจอสปาร์ต้าตัวแน่อะไรวันนี้ครับ มีสปาร์ต้าอู้ ว้าสปาร์ต้า ซึ่งผมรู้ว่าผมเป็นบูอยู่โอ้โหบูสองคนแหละคิดดูครับ แล้วชนดูดิ ผมไม่รู้นะว่าแต่ผมว่าผมย้ายไปหาชนดีกว่าเพราะว่าแบบ เอ้ยหรือกระดกไปกระดกดีกว่ากระนอก เพราะว่าแบบ ยังไงอ่ะ คือเขาไปอยู่กันเยอะไงมันจะดูแบบ ฮาดี ตัวดู ปีศาจตรอกจันทร์ เทพบุตรคอจีนโอ้ยคอจีน กระนอกกระนอกกระนอกว่าย กระหนกซื้อหัวตัดแล้วกันหัวตัด ไป พร้อม พร้อมลุยพร้อมลุย บอกเลยครับ คุกกระหนกกระนอก ตอนนี้เหมือน
โอ้
ว่าตอนนี้เพื่อนเราไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
อ่ะลืมบอกป้าเลย
พรุ่งนี้นี่นะไปโรงเรียนไหม
ใช่เหรอ
อ๋อ บังบัง บังขับบัง ดูบักแล้วบังไปบัง มันชอบบั๊กเดินสไลด์อะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ตอนนี้บังเขาขับรถนะครับกำลังไปดูท่าจะไปบูนะใช่ ซึ่งบูตอนนี้แบบ มีแค่คนเดียว ซึ่งผมได้ทิ้งเขา โอ้ไม่นะเพื่อน แต่ไม่เป็นไรครับ ผู้สร้างเขายังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเด็กบ้าเขาอยู่ไหน โอ้ดูบังเลยครับบังบังโดบังโดโอ้เสือดีเสือโคตรเท่ ตอนนี้แบบ เนี่ยช่างกลมเลยนะ ผมไม่น่าสถาบันเก่าแล้วไม่ รอทำไมฝรั่งชนอ่ะ โอ้โหโอ้โห ขอโทษนะเพื่อนนะแต่ คอนเทนต์อะเพื่อนคอนเทนต์อะทำคลิปอะไม่เป็นไรครับก็ นั่ง รถกลับบ้าน <laughs> ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาน่าจะตายแล้วนะผมว่า อะไรเนี่ย เพื่อนอย่าออกมาไม่ต้องออกมา ถอยไป ไอ้เหี้ย ชองชอง ไป ก็เพื่อนผมก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนผมจะไปไหน ไปไหนเนี่ย อันนี้เพื่อนเขาน่าจะขับเล่นนะผมว่า โอ้โห ไปไหนเนี่ยเพื่อน โอ้ my god เนสโอ้ยชนนี่ว่า อ้า ชิงชิง โอ้โหอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโดนล้อม ตัวโดนเกียร์ตัวโดนเกียร์โอ้ อะไรเนี่ย กระหนก กระนอก ซึ่งแบบนี้มันมีให้ซื้อปืน มีที่ซื้อปืนด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราพักเรื่องการตีกันเรามานี้กันก่อน เรามาแบบ มาดูว่าแอนิเมชันเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ชินะ
ก็ออกไป
โอ้ เย้
ขนาดเรื่องไปเลี้ยงของเขาเลย สตอเขาน่าจะไม่ปลื้มใจ
เฮียมันบอกว่าค่อยนัด กันอีกทีเพราะว่าอาจารย์บอกว่าเห็นเราอะบริจาคเลือดกันหลายคน เพราะว่าไปกินก็ไม่สนุก ตอนแรกอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวว่าจะไปกินหมูกระทะกันไหมเผื่อว่ามันเกี่ยวข้าวแล้วก็เลยว่าหลังขอไปทีเดียว
โอเคนะ โอเคแล้ววันนี้คือ
วันนี้คือยกเลิก
แกชวนไปไหนอ่ะ
ฮะ
วันนี้แกชวนไปไหนนะหัวดาว
ไม่
อะไรเนี่ย ชื่อวัด เฮ้ย บุรณพลว่าไงเนี่ย เอ้ย ไอ้บัวฮะ ฮะ อ่านชื่อวัดอยู่แม่งไอ้ตามมาแล้ว โอ้ รวมๆแล้วก็ สำหรับแบบนี้ก็ดีนะก็ดีอยู่นะครับนะ แต่ก็มีบั๊กนิดหน่อยแต่รวมๆถือว่าดีดีด้วย ซึ่งมันมีปืนขายด้วยนะครับมีปืนปากกาปืนอีโปะ นะที่ผมรู้นะ อาจจะมีปืนอื่นอันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่ผมรู้ ซึ่งจุดขายก็ ไปหาเอาเองอี โอเคก็ถึงเวลาอันควรแล้วนะครับ ถ้ามีคนถามว่าทำไมคลิปนี้สั้นทำไมอะไรก็ อัดไปก่อน <laughs> อยู่ไปก่อน เอาเป็นว่ารายงานแบบ เอาเป็นคลิปดูไปเรื่อยๆไปก่อนนะครับนะเพราะว่า ไม่ใช่คลิปแบบใหญ่ๆซีเรียสอะไรนะ เฮ้ย ชน ปืนเหรอฮะปืนเหรอ สู้กับหมัด โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับนะ ก็แหละ <laughs> พรุ่งนี้ผมก็ไม่ได้ไปโรงเรียนหรอก ก็บ๊ายบายนะทุกคนนะ โอเค บ๊ายบาย